สวัสดีทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทำนี่นะครับที่วางรองเท้านะครับหรือว่าชั้นวางรองเท้านะครับ จากนะครับเศษวัสดุนั่นก็คือเปลพับหรือว่าเปลชายหาดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มจากแยกชิ้นส่วนเลยนะครับ เมื่อทำการแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ วัดขนาดแล้วก็ ตัดนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะทำการ นี่นะครับ ทุบนะครับตัวนี้หัวท้ายนะครับตีให้มันแบนๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ ผมจะ เจาะรู เนี่ยนะครับรูก็จะเป็นรูขนาด เนี่ยนะครับขนาดของรูนะรูเป็นรูเล็กนะครับไม่ใช่รูใหญ่นะครับอันนี้คือเจาะใหม่นะครับเป็นรูเล็ก นะครับ ซึ่ง ผมเจาะรูเล็กเพราะว่าผมต้องการจะเนี่ยครับใส่ น็อตนะครับที่เป็นน็อตเกลียวละเอียดนะครับอันนี้ผม มีตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเข้าไปใน รูที่ผมเจาะไว้พอดี นะครับ ในส่วนของใครที่นะครับมีน็อต ประมาณนี้นะครับอันนี้คือรูเดิมมันนะ มันสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ นี่นะ ถ้าใครมีก็สามารถซื้อมาใส่หรือว่าเอามาใส่ได้นะครับส่วนผม นะครับมีอันเล็กแล้วนะครับก็เลย ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับขนาดของมันก็คือ นี่นะครับขนาดมันอยู่ที่สองนิ้วนะแต่ว่าความยาว ที่ผมใช้ก็คือจะประมาณสามนิ้วนะครับถึงจะพอนะครับ อันนี้แค่สองนิ้วนะผมเลยไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนไอ้ตัว ที่ผมมีนะเกลียวละเอียดนะครับเนี่ยครับ ขนาดความยาวก็คือสามนิ้วนะครับ นี่นะครับเจาะรูนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับว่า ผมทำแบบไหนบ้างนะครับ